โอ้แต่ละคันนี่ อย่างโหดครับ โอ้ แรงจัดสัมผัสได้ครับนี่ ดู ทางนะครับ สภาพ ทางวิ่งนี่โอ้ รถไม่แรงนี่ มาไม่ได้ครับถึงจะเป็น6สูบนะครับ6สูบ ถ้าคลัตช์ไม่ดี นะครับ แล้วก็เครื่องไม่ค่อยได้เท่าไหร่ก็ไม่ไหวครับบางคันก็ต้องยอมครับวันนี้ไม่มาแล้ว นะครับ มาดูอีก สองคันนี้ครับ แต่งสวยเหมือนกัน แคท320 GC นะครับ ทำการตัก แค่3ตัก4ตักรู้เรื่องครับเนี่ย เต็มเลย เอา โอ้ขึ้นได้แล้ว บีบแต่ลั่นบ่อเลยครับ ทีเด็ดครับ อ่ะ ที่เห็นอยู่ไกลนั้นพี่ตีเล็กนะครับ โอ้เสียงท่อไหม เอามาดูคันนี้ครับ เป็นสไตล์ญี่ปุ่นครับ นอรุ่งเรืองยนต์นะครับ เอาไหวไหมลูกพี่ โอ้ไม่ไหวก็ต้องไหวครับต่อหน้ากล้องนะครับ วันนี้นี่สายตาผู้ชม เยอะซะเหลือเกินเอา ประชันความรอประชันความแรงครับ หม้อใหญ่ครับ18 นิ้วเอา โอ้ย สุดยอด สุดยอด แต่ละคันเนี่ย เอา มาดู ซีรีส์ 500 อีกคันหนึ่งนะครับ พลัง JO 8E ครับ 240 เอา แอดก็จ้วงอย่างเดียวครับวันนี้ครับ รถมาเยอะครับ เอา ทีเด็ดครับ เสียงโบนี่จะไม่เหมือนเครื่องไดเรกธรรมดาหรือว่าโบเกาะโบซิ่งนะ อันนี้จะเป็นโบแบบโบไฟฟ้าเลยครับ อันนี้ก็ 110 ครับ 210 ครับ คันนี้ JO 8C ครับ ที่เห็นด้านหน้าเรา เอา ทีมงานกฤษณะครับ มาดูครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ เอา ใครออกไม่ได้นี่ได้เฮครับวันนี้ โอ้ย สุดยอด สุดยอด ไปแล้ว อู่หลานกำนันสุดนะครับ ต่อดัมคันนี้นะ คันนี้รถหล่อจากบุรีรัมย์ครับเนี่ย อ่ะ เรามาดูทางนี้ออกก่อนนะครับ NPR ครับ 165 นะครับ เครื่องยนต์วางมาใหม่ครับ 6BD ครับ อ่ะ คันนี้ก็ ไปแบบนิ่มๆครับนี่ รถนี่เหมือนจะไม่มีแรงแต่ว่าก็ไปได้นะ ปืนตัดสับระเบิดครับคันนี้นี่ ไม่รู้ว่าระเบิดแบบไหน แต่ว่าผมก็เคยฟังแล้ว <laughs> เอา กองนี่สามระดับเลยครับกอง เขาไปได้ครับสบายๆเลย นะครับ ทำมาใหม่ครับ อันนี้ก็รถลอยคันหนึ่งครับ เอา ดูคันนี้ครับ JO 8C ครับ210นะครับ แดดก็แรงอยู่ครับวันนี้นะครับลมก็แรงเหมือนกัน อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะ เนื่องจากว่า ลมแรงนะพี่น้องนะ คันนี้นี่ไม่ค่อยติดครับเนี่ยน่าจะแรงดีครับ210ครับ แจ๋ว ไป บางคันก็จอดเติมน้ำมันอยู่นะครับ อัดให้เต็มพิกัดครับน้ำมันเรายกปั๊มน้ำมันมาให้ท่านแล้วคนแล้ว เอาดีกว่าที่เราจะไปเติมข้างนอกครับ เอามาดูรถหล่อแห่ง เมืองบุรีรัมย์นะครับ แล้วก็รถหล่อเมืองมหาสารคามครับ เอา ตีเล็กสายมันครับ ผมก็ว่าอยู่เอ้าทำไมสติกเกอร์มันคุ้นๆวะ แต่ว่าแต่งสไตล์นี้แถวมหาสารคามมีอยู่ครับ ก็ไม่นึกว่าแกจะมาเหมือนกันนะแกก็หางานวิ่งเนาะ ระหว่าง ดีก็จอดแล้วครับหน้าฝนครับ อันนี้ก็รอครับ รอคนขับนะครับก็ขับไปพังๆครับ ตอนแรกนึกว่าหนีเมียมาครับมาตี 4เมื่อเช้าครับโอ้ ก็จะมานอนนี่ยาวๆครับแกบอกว่าอย่างนั้นเนาะ อ่ะ คันนี้ติดสติ๊กเกอร์ KC Bus Thailand ครับ สิทธิโชค เอา หม้อใหญ่ครับ ปลายท่อ 14 นิ้วครับ เอา โอ้ย ไปแล้ว เอา คันนี้ก็มาสวมต่อครับ วันนี้รถไม่ขาดเลยนะ พี่น้องนะ เอา คือติดกระบะอะไรแต่ลูกพี่ เอามาดูรถพี่ตี๋เล็กครับ เอา <coughs> ก็มาจากบุรีรัมย์เลยนะครับ มาไกลครับ ค่าน้ำมันหมดไปประมาณ 500-600 นะครับ อ่ะ ค่าเมียน้อยไม่มี มาดูความลั่นครับ ทีเด็ดครับ เจ้ายอดอัศวินครับ โอ้โห เสียง แก้วหูยังอยู่ดีไหมวะเนี่ย ครับ ถ้าวิ่งอยู่แถวบุรีรัมย์นี่ โอ้ ได้ยินฮอดบ้าน ได้ยินฮอดเมียเจ้าของ เอา อันนี้อู่ร้อยการช่างครับ ทีมงานกฤษณะครับ ทีมงานในเขตอำเภอเมือง อำเภอศรีสมเด็จครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ครับ ก็อู่ร้อยการช่างก็อยู่เส้นร้อยเอ็ดนะ ร้อยเอ็ดออกไปอำเภอโพนทองนะครับ ก่อนถึงสนามบินนะครับ ก่อนถึงสนามบินนิดเดียวนะครับ ก่อนถึงบ้านพ่อใหญ่รุ่งโรจน์นะครับ เพราะว่าพ่อใหญ่รุ่งโรจน์ก็อยู่อำเภอธวัชบุรีครับ อำเภอโพนทองนี่มันจะผ่านอำเภอธวัชด้วยนะครับ พ่อใหญ่รุ่งโรจน์เนี่ยอยู่บ้านไก่ป่านะ อยู่บ้านไก่ป่าก็ติดถนนใหญ่ครับ ทางเข้าบ้านแก รุ่งโรจน์เพชรธงชัย ใครๆรู้จัก ผลงานเป็นหลัก คุณแล้ว เอา มาดูครับ น่าจะไปเซอร์วิสมาที่อู่ร้อยการช่างครับ ก็เลยได้ติดมา เอา มาดูครับ เสียงเงียบๆครับคันนี้ ท่อเดิมๆ เพิ่มเติมคือคนขับ เอา รถรอมาอีกแล้วครับ สองคัน ทีเด็ดเมืองมหาสารคามนะครับ เยอะครับ รถแถวภาคอีสานนี่ถือว่าเป็นภาคที่รถดำค่อนข้างที่จะเยอะมากครับ โดยเฉพาะเขตมหาสารคาม ร้อยเอ็ดลงไปเนี่ย เยอะครับ ฟูโซไฟเตอร์ครับ อันนี้เสี่ยมอสว่าอย่างนั้น ท่อบั้งข้าวหลามสามบั้งนะ <laughs> น้องเมย่าลั่นทุ่งว่าอย่างนั้น สติ๊กเกอร์ของเสี่ยมอส น่าจะชื่อลูกสาวเนาะ แล้วก็อ่านไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าหมวกบังครับ แต่งสไตล์ไม่เหมือนกันนะ สไตล์ญี่ปุ่นก็คือมีหมวกแล้วก็มีขากระจกใหญ่ๆครับ ถ้าสไตล์ไทยก็จะเป็นไฟเยอะๆครับเนี่ย เหมือนกับคันที่กำลังจะออกมาครับ แล้วก็บังฝุ่นใหญ่ครับ เอา มาแล้ว ทีเด็ดเมืองมหาสารคาม ใส่กันแบบจัดเต็มครับเนี่ย เที่ยวละ 75 บาท ค่าน้ำมันก็ โอ้ เอาให้ฟังเสียงท่อเขาครับ ค่าน้ำมันก็ตีไปเที่ยวละ 20 ถึง 25 บาทครับ ไม่ถึงลิตรครับ แล้วก็วิ่งไปประมาณ 1 ถึง 1 วิ่งไปกลับประมาณ 2 กิโลถึง 2.5 กิโลประมาณนี้แหละนะครับ ค่าน้ำมันก็ 20 25 บาทครับประมาณนี้ครับ ที่มันหมดเยอะเพราะว่านี่แหละ ตอนดันนี่แหละ อันนี้ก็วนกลับมาแล้วครับ คลิปเราปล่อยยาวมากครับ มาดูเสียมอสครับปิดท้ายครับคลิปนี้นะฮะ อันนี้ก็ท่อลั่นเหมือนกันครับ เขาเรียกว่าลั่นบ่อเนาะ ไม่ได้ลั่นทุ่งนะ เพราะว่า เราขุดอยู่ในบ่อเอา งานขุดลอกครับ ห้วย นะครับห้วยนี่ว่าแม่นคำอุทานนี่ห้วยนี่เป็นห้วยหนองคลองบึง เอาพลัง 6M61 ครับ เอาเสียหมอจะอ่อยเหยื่อหรือเปล่าครับวันนี้ เอาโคมาสู่ก็ลงมาแล้วครับ PC 200 รุ่น 8 นะครับ ไปเติมน้ำมันลงมาแล้วก็มาเคลียร์ พื้นนิดหน่อยครับ อัดให้เต็มๆครับเพราะว่า ขี้เกียจขึ้นไปเติมบ่อยไหน <coughs> ไหนก็จะเติมแล้ว ก็เติมให้มันเต็มไปเลย ชมต่อคลิปหน้าครับเพื่อนๆครับ17 นาทีถ่ายไปได้ยังไง